อันอดทน <laughs> ไหนหันวันนี้สิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวปั้นนะคะ สี่เดือนกับหกวันแล้วค่ะ
เงียมาน้องหกทุ่มเงียมาน้องตีสาม
ตื่นตอนหกทุ่มตีสามแล้วก็ ตอนเช้าเลย อันนี้ตื่นตีตีห้าวันนี้ตื่นตีห้าตอนกลางคืนไม่ได้ลุกมากินนมนะคะดูขาแม่ขี้เหร่มากเลย นอนนะคะ หัวเบี้ยวนิดนึง สี่เดือนกับหกวันนะคะ พัฒนาการของน้องวันนี้ เดี๋ยววันที่ห้านี้ก็จะไปฉีดวัคซีนสี่เดือนนะคะ น้องจะอมมือนะคะ มือไม่สะอาดอย่าอมนะคะลูก สี่เดือนกับหกวันนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ น้องข้าวปั้นกับแม่ Channel ค่ะ มาดูพัฒนาการของน้องเลยค่ะ น้องพยายามจะพลิกนะคะ แต่ยังพลิกไม่ได้ค่ะ ขาไปแต่หัวยังไม่ไปนะคะ สนใจเล่นมากขึ้นนะคะ ในวัย สี่เดือนทานนม ก็ทานอยู่แต่ทานน้อยลงให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างมากขึ้นค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเนี่ยมือสะอาดหรือเปล่าฮะมือสะอาดหรือเปล่า <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มก่อนค่ะ ยิ้มไหน ยิ้มยิ้ม
เชิญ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 เฮ้เฮ้เฮ้อ่า
<laughs> แอะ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 
อยู่มั้ง
หิว หิวแล้วล่ะไหนแม่ดูท้องก่อน ไหนแม่ดูท้องก่อน <laughs>
เชิญเชิญเชิญ อ่ะเชิญอันนี้อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ ครับ ยิ้มเลย ยิ้ม
ยายเมื่อยหรือเปล่า ยายนั่งนานแล้ว ยายเมื่อยแล้ว มองหน้ายาย แอะแอะแอะ
กระเดือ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 ก
<laughs> ร้อนเพิ่งเสียบเมื่อกี้เอง จ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋
เชิญเชิญเชิญ ยิ้มหน่อย
พัฒนาการของน้องข้าวปั้นนะคะอืมมีส่งเสียงออแอ อ่ะพูดใหม่สิคะลูกพูดใหม่ ก็วันนี้น้องก็สี่เดือนหกวันแล้วนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ น้องข้าวปั้นกับแม่ค่ะ วันนี้พัฒนาการของน้อง น้องก็จะ น้องพยายามที่จะกระโดดนะคะนี่ ค่ะ ถ่ายช่วงที่น้องพลิกไม่ทันนะคะ
นี่คือ ราคีเป็นเชยนอกจาก
โอเคค่ะ